สวัสดีครับมาพบกันในรองอันดับ3นะครับผมลัคนาพิจิกมีวันนี้เหมือนกันนะครับจริงๆลัคนาพิจิกเนี่ยยอดดูของเราเยอะนะ ทั้งปีนะครับคนพิจิกให้ความสนใจ เยอะเหมือนกันนะแต่ช่วงหลังๆเนี้ยห่างหายไปนะครับยอดตกนิดนึงปีหน้าสงสัยยอดจะตกมากกว่านี้เพราะว่า แย่ เอาง่ายๆเลย <laughs> พอได้ เพราะว่าคนส่วนใหญ่จะไม่ค่อยชอบฟังอะไรแย่ๆใช่ป่ะเวลาเข้าไปในเพจดูดวงส่วนใหญ่ก็จะบอกโอ้ยชอบฟังอะไรดีๆแล้วก็จะแชร์ใช่ป่ะ ตามนั้นแหละเพราะนั้นปีหน้า <laughs> ยอดพิจิกก็จะตกพวบพวบพวบนะครับ เพราะว่าอะไรเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับอ่ะลัคนาพิจิก16ธันวาจนถึงประมาณ14มกรานะครับผมก็ รูปแบบของดวงดาวเขาเรามาดูกันว่าของเขาเป็นแบบไหนกันบ้างนะครับในช่วงเวลานี้สิ้นปีเนาะสิ้นปีจนถึงสิ้นปีสิ้นปีจนถึงกลางเดือนหน้านะครับผม ก็จะมีรูปแบบอย่างไรนะครับก็อย่างที่บอกเนาะเราก็คือใช้การทำนายในรูปแบบของกลางเดือนจนถึงกลางเดือนตามดาวอาทิตย์นะครับ ตรงเนี้ยมันดีตรงไหนอย่างที่ผมอธิบายไปในลัคนาพฤษภแล้วว่ามันมีแพทเทิร์นให้เราได้ดูกันนะครับบางคนอาจจะไม่เข้าใจนะครับอ่ะ เนี่ยแพทเทิร์นของดาวอาทิตย์เป็นแบบเนี้ย นะครับทุกๆปีดาวอาทิตย์ก็จะย้ายแบบนี้เกือบทุกปีนะครับเพราะฉะนั้นเราก็จะสามารถรู้ชะตากรรมเราได้ว่าทำไมช่วงเวลานี้เป็นแบบนี้เป็นอย่างนี้ทุกปีเหมือนกันนะครับก็เพราะว่าดาวอาทิตย์เรื่องของการงานความมีเกียรติความรับผิดชอบมันสถิตอยู่ในเรือนนั้นตลอด มันก็คล้ายๆกับแผนภูมิที่เขาสร้างขึ้นมาว่า ลัคนาอะไรราศีอะไรอยู่ในช่วงเวลาไหนนั่นแหละนะครับมันเหมือนเป็นสถิติที่วิ่งเข้ามานั่นเองนะคนลัคนาธนูไม่ใช่ลัคนาพิจิกเองเนี่ย เราบอกว่าเราตั้งลัคนาไว้ตรงนี้ นะครับดาวอาทิตย์ในเดือนนี้เขาก็จะย้ายเข้าจากตัวเราย้ายเข้ากระดุมพระเพราะนั้นอีกประมาณสัก4เดือนเนี่ยยังโอเคอยู่สำหรับคนลัคนาพิจิกในเรื่องของการงานนะครับตียาวๆไปเลยนะ16ธันวาจนถึงประมาณ14มกราก็คือประมาณ1เดือนเนี่ยเขาอยู่ในกระดุมพระกระดุมพระแปลว่าสิ่งที่ติดตัวมาหรือเรื่องของการเงินเพราะฉะนั้นอาทิตย์คือความมีเกียรติความรับผิดชอบความมีเกียรติความรับผิดชอบไปสัมพันธ์กับเรือนของการเงิน แปลว่าอะไรก็แปลว่าเราก็ต้องใช้หน้าที่ความรับผิดชอบในการจัดการเรื่องของการเงินถูกไหมครับกระดุมพระแปลว่าสิ่งที่ติดตัวมา สิ่งติดตัวมาก็คือความมีเกียรติความรับผิดชอบติดตัวมาเพราะฉะนั้นเราก็ต้องใช้สิ่งที่เป็นตัวของเราเองในการที่จะจัดการในเรื่องของการเงินหรือว่าสิ่งต่างๆที่เข้ามาในชีวิตของเรานั่นเองนะครับดูแล้วมันก็ไม่ได้แปลความว่าอะไรเลยเนาะแแปลว่ามีงานก็ทำไปมีชีวิตอยู่ก็ทำในสิ่งที่เป็นตัวของเราเองนั่นแหละตามนั้นนะครับอาทิตย์ไม่ถือว่าเสียหายอะไรก็ถือว่าย้ายมาดีนะครับเสร็จแล้ว ในช่วงวันที่1ใช่ไหม วันที่16ใช่ไหมพอถึงสิ้นปีกำลังจะนะ Happy New Year 30 ธันวานะครับยาวๆไปเลยมีดาวย้ายแค่3ดวงเท่านั้นที่เหลือไม่ทำนายนะครับเพราะว่ามันเหมือนเดิมนะครับแค่ย้ายนว่างก็ไปดูนว่างกันเอง30 ธันวานะก็ดาวศุกร์ย้ายครับจากศุกร์เดิมอยู่ตรงไหนอยู่สัตช้าสวยรวยในเรื่องของคนรอบข้างย้ายไปสวยรวยในเรื่องของคนที่บ้าน ก็กลายเป็นศุกร์อุจจาวิราชในเรือนพันธุแปลว่าอะไรมีเกณฑ์ที่จะซ่อมบ้านมีเกณฑ์ที่จะจัดการเรื่องกับการทำเกี่ยวกับเรื่องที่ดินคอนโดอะไรเงี้ยได้นะครับเพราะศุกร์มันเป็นเรื่องของการทำให้สวยทำให้ดูดีเป็นอุจจาวิราชด้วยก็อาจจะแบบมีเรื่องของที่ดินมีเรื่องของการ ซื้อคอนโดขายคอนโดได้ไหมมีเรื่องของการทำสวยความสวยความงามได้ไหมแต่ดูสภาพนะมีเจ็ดอยู่ด้วย <laughs> มีเจ็ดอยู่ด้วยถ้าไปทำถ้าปีใหม่ไม่มีอะไรทำแล้วอยากจะไปทำหน้าอย่าไป นะนอนอยู่บ้านนอนแห้งๆอยู่บ้านเถอะนะอย่าแบบว่าโอ้ย ปีใหม่แล้วฉันหน้าต้องสวย เจอเสาเข้าไป <laughs> เสียเงินฟรีนะจ๊ะ เอาไม่แน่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 นะ6 7แปลว่าเสียเงินไงเสียเงิน สรรหาพันธุแปลว่าขวนขวายขวนขวายหาเรื่องเสียตังค์ <laughs> ใช่ป่ะ ถูกป่ะ6เป็นการเงิน7คือคู่ศัตรูเสาความหวาดระแวงใช่ป่ะอยู่ในพันธุคือการขวนขวายขวนขวายหาเรื่องเสียเงินแล้วมาหวาดระแวงอีกว่าไม่สวย เดี๋ยวมันเป็นซึมเศร้านะจ๊ะ <laughs> เพราะว่ามฤตยูก็อยู่ตรงนี้เนาะ ปัตตนินะครับเพราะฉะนั้นก็ระวังเนาะในช่วงที่2ศุกร์ย้ายเนี่ยถือว่าศุกร์ย้ายตัวมันย้ายดีนะครับตัวมันย้ายดีย้ายไปอยู่ในเรือนของพันธุใช่ป่ะขวนขวายหารักขวนขวายหาเงินมีเรื่องของการซ่อมบ้านเปลี่ยนแปลงรีโนเวทหรือเรื่องของการซื้อขายที่ดินคอนโดได้นะครับแต่พอไปเจอเสาด้วยความหมายมันเพิ่มขึ้นมาว่าเอ๊ะ ถ้าฉันไปทำสวยทำดีฉันจะดีไหมหรือฉันหาเรื่องเสียเงินไม่มีอะไรจะทำปีใหม่กูช็อปสัก3 ล้านอะไรอย่างเงี้ย เนาะ3 ล้านค้านะไม่ใช่3 ล้านบาท <laughs> ร้านยี่ปัว3 ล้านเดินเดินไปอุ้ยไอติม1แท่งอุ้ย <laughs> ใช่ป่ะ นั่นแหละเนาะชอบ3 ล้านเลยอ่ะ ประมาณนั้นแหละเนาะ ดูแพงว่ะดูหรูหราหมาเห่าว่า6 กับ 7อยู่ร่วมกันระวังที่ดินนะครับแต่ถ้าว่าเป็นการค้าขายที่ดินได้ไหมได้6 7ก็แปลว่าเราเสียที่ดิน ก็แปลว่าเราเสียไปเราได้เงินมาอ่ะได้ใช่ป่ะเพราะฉะนั้นคนลัคนาพิจิกโอ้ยจักริดของกู <laughs> จะขายที่ได้ยังวะ น้องปูหนูจะขายที่ได้หรือเปล่าวะน่าจะขายได้นะน่าจะขายได้นะจักริดและปูนะเป็นความหวัง 3% อยู่ตรงนี้ นะครับ ขอเก็บ 3% ไว้นะครับ <laughs> นะ อ่ะขอให้ขายได้นะ6 กับ 7อยู่ตรงเนี้ยอยู่ย้ายมาพันธุสักทีเพราะ6มันเป็นอุจจาวิราชคุณจะได้เงินก้อนใหญ่จากการสูญเสียอ่ะใช่ป่ะประมาณนั้นนะครับอาทิตย์ก็เป็นกระดุมพระก็ถือว่าโอเคนะแต่ถ้าสมมติถามเรื่องของความรักอ่ะ6ย้ายเข้ามาพันธุอุ้ยขวนขวายหารักไปเจอเสาเข้าไปชิบหายนะครับเพราะนั้นอย่าไปคือแบบเขาบอกว่า คนจะมีความรักอ่ะยืนเฉยๆความรักก็มาคนหน้า <laughs> คน นั่นแหละตามนั้นแหละอย่าให้พูดเลยเนาะคนมันสวย <laughs> ยืนสวยๆยืนเฉยๆความรักก็เข้ามาหาคน <laughs> วิ่งตามหา หมามันยังไม่เอา <laughs> ใช่ป่ะเพราะนั้นเราอย่าไปวิ่งหาอะไรมากมายนะครับถึงว่าสุขเราจะดูดีแต่ว่ามันมีเสาเป็นคู่ศัตรูอยู่ ระวังเรื่องความแตกแยกในครอบครัวได้ไหมได้เพราะ6กับ7อยู่ในพันธุคือบ้านถูกป่ะระวังที่จะทะเลาะกันเกิดขึ้นได้เพราะนั้นศุกร์ย้ายดวงเดียวดีแต่ศุกร์มาเจอเสาไม่ดีนะครับแล้วอยู่เรือนเดียวกันด้วยทั้งคู่แรงทั้งคู่อ่ะใครแรงกว่ากัน เสาแรงกว่านะเพราะว่าเสาเป็นเกษตรบดี เสาเป็นเกษตรบดีแล้วเสานวางมันอยู่ที่ตัวมันทั้งหมดเลยในช่วงเดือนนี้นะครับเพราะฉะนั้นเสาจะแรงมากเสาเป็นพันธุ เหมือนเสาตกน้ำมันอ่ะ นะผลส่วนศุกร์ย้ายเข้ามาเป็นอุจจาวิราชสวยไง สวยดูดีมีความน่ารักแต่มึงเจอเสาเข้าไป เสาตะเคียนเอาไงอ่ะ <laughs> ใช่ป่ะเพราะนั้นก็ ระวังเรื่องของความรักระวังเรื่องของการโหยหาบางทีเราต้องการที่จะหาเงินมากมายไปเจอเสาอยู่ตรงนี้กลายเป็นเราเจอมิจฉาชีพหลอกเอาเงินไปนะครับเพราะนั้นมันมีความหมายที่แตกออกมาได้ตั้งหลายแง่หลายมุมถามว่าฉันต้องจำเป็นต้องรู้หมดทุกอย่างไหม ก็ไม่จำเป็นหรอกแต่ให้ระวังเอาไว้ว่าเฮ้ยเขาบอกว่ามันจะมีตรงนี้อยู่ด้วยนะตรงนี้คือความรอบคอบความมีสติไงมันดีที่สุดถูกปะอันนี้มันก็เป็นแค่การทำนายเท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นถือว่า6มาดีนะแต่เจอคู่เสาให้ระวังจะมีความรักปีใหม่ ไปกินเหล้าไปราหูไงราหูปุตตะใช่ป่ะราหูปุตตะแล้วราหูอยู่ไหนอยู่ราพะอุ้ยคือต้องได้แน่นอนปลาหมึกแถวบน แถวบนจริงๆอ่ะ <laughs> นะประมาณนั้นนะเพราะนั้นระวังเสร็จแล้วดาวพุธย้ายในวันที่หลังจากเขาดาวเมื่อคืนเนี่ยฉันได้กันเรียบร้อยเขาดาวเมื่อคืนวันที่2มกราคมตื่นขึ้นมา พุธปะทับก็ได้วะ แต่ปะอ่ะเป็นพุธปะอ่ะก็ ระวังเรื่องของคำพูดระวังเรื่องของการเจรจานิดหนึ่งก็แล้วกันทีนี้ดาวพุธเองอ่ะจากที่มันเคยมนมาอยู่ในเรือนของ วินาศใช่ป่ะมันอยู่ในวินาศมันต้องนานละ ไอ้ไม่ใช่อยู่ที่ตัวเราผิดอยู่ที่ตัวเราเราก็พูดแล้วก็คุยเรื่องเดิมๆไปตลอดใช่ป่ะตั้งแต่24ตุลาพอมันย้ายเข้ามาอยู่ในเรือนของกระดุมพระใช่ป่ะมันก็ถือว่าโอเคเรื่องของการเจรจาการค้าขายใช่ป่ะเร็วขึ้นดีขึ้นอาจจะมีการทำสัญญาข้อตกลงทำสัญญาข้อตกลงอะไรก็ทำสัญญาข้อตกลงเรื่องบ้านป่ะ เรื่องการเงินป่ะ ใช่147ก็ทำสัญญาเรื่องบ้านเรื่องการเงิน146คือทำสัญญาเรื่องการเงิน147ทำสัญญาเรื่องของผลกำไร เพราะฉะนั้นถือว่าดาวพุธย้ายเข้ามาดีนะครับแม้ว่ามันจะเป็นปะนะเราก็อาจจะต้องระวังในเรื่องของคำพูดในเรื่องของการเจรจาของเราว่าเฮ้ย ฉันจะไปต่อรองกับเขาอะ เขาต่อราคามาแล้วฉันจะเอาไงดีอ่ะฉันก็ต้องมีหมวดที่จะต้องคิดถูกปะประมาณนั้นนะครับเพราะฉะนั้นถือว่าการย้ายของคนลัคนาพิจิกเนี่ย ในช่วงเวลาเนี้ยในช่วงสิ้นปีเนี้ยจนถึงกลางปีหน้าไอ้กลางเดือนหน้าเนี่ยถือว่าโอเคเนาะไม่มีปัญหาอะไรดาวอาทิตย์ ดีนะเข้าเดือนกระดุมพระใช่ไหม ความมีหน้ามีตาความมีเกียรติถูกไหมดาวศุกร์ย้ายเข้าไปอยู่ในพันธุอ่ะขวนขวายหาเรื่องความรักเรื่องของการเงินใช่สิใช่ป่ะแต่ให้ระวังเรื่องของดาวเสาร์ดวงนี้นะครับว่าเฮ้ยมันมาดีหรือมันมาเสียมันมีอำนาจมากกว่าหรือว่ามันจะต้องเกิดความขัดแย้งขึ้นหรือเปล่านะครับเสร็จแล้วก็มาดูในส่วนของดาวพุธที่ย้ายจาก เรือนตัวเองย้ายเข้าไปอยู่ในกระดุมพระแบบรวดเร็วก็ไปทำสัญญาข้อตกลงมองว่าช่วงนี้น่าจะเป็นช่วงที่แบบ work ที่สุด เพราะว่าอะไรเพราะว่า มันหยุดปีใหม่กันใช่ปะ มันหยุดปีใหม่กัน ช่วง2จนถึง14เนี่ยมันก็เริ่มสตาร์ทเครื่องกันใหม่ ใช่ไหมครับเริ่มสตาร์ทเครื่องกันใหม่เริ่มที่จะ begin กันใหม่ขึ้นเพราะนั้นช่วงเวลานี้อาจจะเป็นช่วงเวลาที่สำคัญสำหรับคนลัคนาพิจิกที่จะทำในสิ่งนี้ หาเงินทำสัญญาข้อตกลง ปีใหม่ ใช่ไหมเริ่มชีวิตใหม่กันดีกว่ามาซื้อที่กันดีกว่า เนาะประมาณนั้น โฆษณาไปแล้วนะ 3% นะ <laughs> อย่าลืม <laughs> นะอ่ะนะครับนี่คือสิ่งดีๆเนาะสำหรับคนลัคนาพิจิกในช่วงท้ายปีก็ถือว่าโอเคนะครับอย่าโดนเขาหลอกเท่านั้นพอนะอ่ะไปดูดวงปีหน้ากัน ดวงปีหน้าจะเป็นอย่างไร ดาวออกมาแบบนี้นะครับปีหน้าดาวที่กำหนดไว้ก็มีอยู่แค่4ดวงใหญ่เหมือนเดิมนะครับแต่ปีหน้าเนี่ยน่าจะ สาหัสอยู่เหมือนกันนะพิจิกก็เป็นหนึ่งในรายชื่อที่แบบว่าขึ้นแท่นสาหัสนะครับ จะเป็นแมงป่องทองดีไหมเนาะหรือจะเป็นแมงเม่าดีนะครับ เราดูลัคนาพิจิกเองเนี่ยเราบอกว่าดาวที่ เสียหายเนาะที่มีการเปลี่ยนปีหน้าจะมีการเปลี่ยนแปลงของดาวทั้งหมด3ดวงด้วยกันอยู่ในเดือนพฤษภาเป็นพฤษภาธมึนนะครับไม่ใช่ทมินทมึนเริ่มจากดาวราหูย้ายวันที่5พฤษภานะครับราหูย้ายจากปุตตะบริวารบริวารให้ความวุ่นวายบริวาร นู่นนี่นั่นต่างๆนานาหรือเราวุ่นวายกับเรื่องของอโคจรหรือว่าเราต้องมีการเดินทางหรือเราต้องไปช่วยเหลือบริวารนะครับย้ายเข้ามาเป็นพันธุก็คือมาอยู่ที่บ้านเรา ต้องมีการเปลี่ยนแปลงเรื่องบ้านเปลี่ยนแปลงเรื่องที่ดินมีการเปลี่ยนแปลงอุ้ยตายแล้ว เขาก็จะขายที่ดินได้สิ <laughs> ใช่ไหมเมื่อกี้อ๋อ36เมื่อกี้อยู่เมื่อกี้เนาะ โอ้ ยังไม่ถึง5พฤษภาโอ้ยตกใจ แต่ว่ามันก็เป็นเกณฑ์ที่จะบอกว่าเฮ้ยพิจิกปีหน้า อาจจะมีเรื่องของการเปลี่ยนแปลงเรื่องเกี่ยวกับที่ดินเรื่องบ้านเรื่องของการใช้ไหวพริบ มีการเปลี่ยนแปลงที่เนาะแบ่งบางคนอ่ะอยู่คอนโดอาจจะย้ายไปอยู่บ้านใหญ่บางคนอยู่บ้านแบบว่าเฮ้ย สวนที่ดินแม่งเยอะเกินไปย้ายเข้าคอนโดอะไรอย่างเงี้ยได้ไหมครับเนาะแล้วก็ขายบ้านตัวเองก็มาอยู่คอนโดใช่ป่ะขายบ้าน200ล้านอะไรเงี้ยมาใช้หนี้อ่ะอย่างเงี้ยใช่ป่ะเป็นต้นเพราะฉะนั้นปีหน้าราหูของคุณทำหน้าที่เกี่ยวกับเรื่องของการโยกย้าย นะครับดาวเสาร์ อ่ะเสร็จแล้วหลังจากวันที่5เอาเป็น13พฤษภาไล่ไปแล้วกัน13พฤษภาต้นไปเนี่ยน่ากลัวเพราะว่าดาวพฤหัสเองเนี่ยอยู่ในเรือนปัตตนิของคุณใช่ไหมมันช่วยเหลือมันดีงามใช่ไหมอย่างน้อยมีผู้ใหญ่คอยช่วยเราใช้วิชาความรู้แต่พอหลังวันที่13แล้วเขาย้ายเข้ามรณะนะครับแล้วเขาไม่ได้ย้ายอยู่ตรงนี้แบบเดียวนะครับเขาย้ายลงมาสุภะได้ในช่วงหนึ่งแล้วก็ย้ายขึ้นไปมรณะอีกทีหนึ่งเพราะนั้นมันจะมี2ขยักนะ2ขยักขยักที่อยู่สุภะไม่มีปัญหาขยักที่อยู่ในเรือนมรณะนี่สิคุณต้องระวังเรื่องเกี่ยวกับผู้ใหญ่ในบ้านพ่อ เนาะแล้วก็เรื่องของผู้ใหญ่ไม่คอยช่วยเหลือใช่ปะ กรดไหลย้อน สมองหัวใจ3อย่างนี้นะครับเพราะนั้นเป็นปีที่ ต้องดูแลสุขภาพของตัวเองและคนในบ้านนะครับมันจะสลับไปสลับมา ตามนี้เพราะว่าพฤหัสปีต่อๆไปมันจะเป็นพฤหัสที่เดินวิปริตไม่เหมือน3ปีนี้ถ้าจำไม่ผิด3ปีนี้ดาวพฤหัสอยู่ช่องใดช่องหนึ่งช่องใดช่องหนึ่งแล้วไม่เคลื่อนที่นะครับแล้วพอมาเป็นปีหน้าเนี่ยพฤหัสย้ายมรณะแล้วเข้าสู่พระแล้ววิ่งกลับเข้ามาเสิร์ชพักมนในมรณะนะครับเพราะนั้นก็ต้องระวังในการเปลี่ยนแปลงของดาวพฤหัสพวกนี้3ช่วงนะครับ3ช่วง2ขยักนั่นเองเนาะก็ถือว่าพฤหัสของคุณจะไม่ดีนะครับพฤหัสที่ย้ายตรงนี้ไม่ดีนะครับแล้ววันที่19พฤษภาดาวเสาร์จะย้ายนะครับดาวเสาร์ย้ายจากพันธุการขวนขวายหาเข้าสู่ปุตตะความเหน็ดเหนื่อยในเรื่องบ้านอาจจะลดน้อยลงไปความเหน็ดเหนื่อยในเรื่องของการรับผิดชอบอาจจะลดน้อยลงไป เนาะ มองดีๆมองดีๆมันอาจจะสัมพันธ์กับตรงนี้เนาะ สมมุตินะสมมุตินะสมมุตินะ เดี๋ยวหัวกูแช่ง สมมุตินะว่า คนเนี้ยไม่อยู่ ตรงเนี้ย อุ้ย นั่นแหละมันก็จะดีขึ้นอ่ะมันก็ไม่เหนื่อย เอาตรงๆอ่ะเอาตรงๆนะ ใช่ป่ะอย่าบอกว่าพูดจาแบบนี้เลย คือมันต้องมีเรื่องพวกนี้อยู่แล้วในวัย อะไรประมาณเนี้ยของคนรุ่นรุ่นหนึ่งอ่ะเนาะผมยังไม่ได้ทำเรื่องของ ไอ้นั่นเลยนะเพราะว่าไม่มีเวลาจริงๆในเรื่องของการแบทเทิลกันของ แต่ละนักษัตรเนาะเพราะว่า อันนี้ก็ไม่คิดว่าจะทำนะก็ทำเลยให้ดูเลยก็แล้วกันจะได้เตรียมตัวเตรียมใจไว้นะครับถ้าพูดในภาษาที่แบบว่าตรงๆอ่ะนะ พฤหัสมรณะอ่ะเนาะ ถ้ามรณะไป เสาพันธุมา ปุตตะมันก็สบายขึ้นนะ ถูกปะ เพราะว่าเสาจากแบบเหน็ดเหนื่อย เราไม่ต้องดูแลไงเสาก็เลยเข้า โอ๊ย ไม่อยากพูด ผ่านดีกว่า เพราะว่าพอพูดไปปุ๊บ มีเพื่อน ที่เขามีสภาวะอย่างเงี้ยอยู่ โอ้ยเดี๋ยวมันมาฟังตรงนี้ กูจะซวย <laughs> พอพูดถึงตรงนี้ปุ๊บเนี่ยนึกถึงเพื่อนที่เขากำลังดูแลคนในบ้านที่มีอายุอยู่ นั่นแหละตามนั้นเลยครับ อ่ะเสาเนาะเข้าอยู่ในเรือนปุตตะพันธุ เนาะถือว่าสิ่งที่บอกพูดไปก็อาจจะ ต้องระวังก็แล้วกันเพราะว่าถ้ามันผ่านไปมันไม่เป็นไปตามนั้นก็ขอให้ดีนะครับเสาพันธุย้ายเข้าไปปุตตะเนาะเพราะนั้นมันก็คือความเหนื่อยในเรื่องบ้านการดูแลมันก็ลดน้อยลงไปหรือรากฐาน ความต้องการ อะไรต่างๆนานาความหิวโหยความหวาดระแวง ความระแวดระวังเข้าปุตตะก็คือน้อยลงแต่ให้ไปเหนื่อยกับบริวารเราแทนอะไรประมาณนี้นะครับมนุษย์อยู่ในเรือนปัตตนินะครับเพราะนั้นมันวิ่งเข้าไปหาปุตตะเนาะในช่วงนวางที่3เขาอยู่ในปุตตะแต่พอหลังพฤษภาแถวๆนั้นน่ะ โอ้แม่งดาว ถ้าใครฟังมาตั้งแต่ต้น <laughs> เห็นภาพปะ นะไม่ต้องให้ผมบอกเนาะ พอดาวปัตตานีใช่ป่ะเขาปุตตะพอหลังพฤษภาไอ้พวกนี้ย้ายเห็นไอ้สองดวงนี้ใช่ป่ะพฤหัสกับเสาร์ใช่ป่ะ มันตยูมันเอาด้วย มันเข้าอลิด้วย ปัตตานีไปนวางอลิอ่ะ คุณคิดว่า ไอ้สองดวงเนี้ยมันบอกอะไรหรือเปล่า เนาะ ตามนี้แล้วกัน <laughs> ก็ ติดตามแล้วกันนะครับใครชอบฟัง ไอ้แบบเนี้ย <laughs> ระทึกระทึกแบบเนี้ย ผมไม่ได้ทำนายอะไรที่แบบว่าโอ้ยแม่งสวยหวานหรูดูดีนะ ประมาณนั้นเนาะผมไม่ใช่เพจหรือว่าช่องที่แบบว่า คนดูเยอะ คนดูเยอะแล้วแบบทำนายแบบแม่งโคตรดีเลย4ลัคนาแม่งดีมาก8ลัคนาแม่งดีที่ผาย ใน1เดือนแบบว่าโอ้ยทุกลัคนาแม่งดีหมดเลย ทำนายไม่เป็นว่าแบบนั้นนะครับใครชอบแบบนี้ก็ ติดตามช่องนี้นะ อ่ะ สวัสดีครับ หมดแล้วใช่ป่ะ ระวังนะกันพิจิกสวัสดีครับ